โอ้ เอ้า เจอกันอีกแล้วท่าน
อ๋อเหี้ย ไอ้สัตว์
เอาซื้อหมูแน่ซื้อหมูแน่ บ่ฮ้อนบ่
ไม่บาท ไม่บาท
เอาสี่สิบบาทบ่หลาย บ่ฮ้อนบ่เพื่อนโอ้เย็นอยู่เลยอยู่นี่
เฮ้ยผู้ชม
เย็นอยู่ว่ะ โอ้ย การแต่งตัวโคตรเท่เลยแบบ สิไปใส่ต่อเลย
เสื้อเสื้อนี่ นี่ยังก่อนละ
เนี่ย
ลากคอร์ดลากคอร์ด
อ๋อลากก่อน
เกงนี่ ลากขึ้น สี่สิบบาท
เออสี่สิบบาท โกงจะสั่งแล้วเนี่ย
แต่ตอนนี้บาง
ก็ต้องมีบ้าง แม่งไปใส่เพื่อน
เออสี่สิบบาทสองเกมนี่ สุด แม่กูว่าน่ะ
วะ โอ้โบแถมเลยมาเสียใจปะ <laughs> เย็นอยู่เลยเย็น นี่คือตลาดสด
น้ำแข็งเลย
ตลาดสดอ่างศิลานะครับ มาซื้อหมูกับ คนดัง
โอ้ยปวดขี้เลยนี่ ก็ว่าปวดขี้เลย
<laughs> ฝากยังอยู่อ่ะ
ฝากฝากฝากร้านนะครับฝากร้านที่ ตำบลอ่างศิลานะครับตลาดสดอ่างศิลาเลยครับ
อืม
เข้ามาถามหานพคุณชายเล็กเลยครับ ไม่อยู่
<laughs> ไปบ๊ายบายครับผม